และนี่ก็คือทะเลที่ไม่มีวันจม ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด แม้ว่าคุณจะว่ายน้ำไม่เป็น หรือมีน้ำหนักตัวเยอะแค่ไหน ก็ไม่มีวันจมในทะเลนี้ ฟังเรื่องราวไปกับเล่าเรื่อง เรากำลังพูดถึงทะเลเดดซี ทะเลหรือทะเลสาบที่ได้ชื่อว่ามีความเค็มที่สุดในโลก ทะเลเดดซีตั้งอยู่ตรงเขตแดนประเทศจอร์แดนและอิสราเอล ไม่ใช่เพราะเวทมนต์หรือปาฏิหาริย์อะไรหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าทะเลเดดซีสะสมแร่ธาตุและเกลือมากจนปัจจุบันมีความเค็มกว่าน้ำทะเลทั่วไปถึง 10 เท่า โดยทะเลเดดซีมีส่วนผสมของเกลืออยู่ที่ 34.2% หรือหมายความว่าในน้ำทะเลเดดซี 1 กิโลกรัมจะมีเกลือละลายอยู่ถึง 342 กรัมเลยทีเดียว เยอะมาก โดยเทียบกับน้ำทะเลทั่วไป 1 กิโลกรัมจะมีเกลืออยู่ 35 กรัมเท่านั้น ด้วยความเค็มขนาดนี้ทำให้ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดสามารถอยู่ในทะเลเดดซีนี้ได้ ยกเว้นเชื้อราและแบคทีเรียบางชนิดเท่านั้น และนั่นก็เป็นที่มาของคำว่าเดดซีหรือทะเลมรณะนั่นเอง และทะเลนี้ยังได้สมญานามว่าเป็นทะเลที่ไม่มีวันจม เนื่องด้วยจากความเข้มข้นของเกลือละลายอยู่สูงทำให้คนสามารถไปลอยน้ำในเดดซีได้อย่างสบายๆเลยทีเดียว เหมือนกับในนิยายที่เราเคยได้ยินกันเลย และนี่ก็คือเรื่องแปลกของโลกใบนี้ที่เราเล่าเรื่องนำมาเล่าให้ฟังครับ